ตั้งแต่เริ่มถวายที่มา1 ปี การสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรมแห่งนี้ สเต็ปแรกคือถมที่ ตอนนี้เข้าช่วงสเต็ปที่สองคือสร้างห้องน้ำ วางรากฐานไว้10 ห้อง ตอนนี้สร้างแล้วห้าห้อง อีกห้าห้อง รอปัจจัยพร้อมถึงจะสร้างต่อ ญาติธรรมที่มีศรัทธาจะร่วมสร้างขอเชิญได้ครับ